แล้วก็เข้าสู่ช่วง Snack Go แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะไปไหน โคตรมันอะ
ครับและนี้เราก็อยู่ที่บ้านเกาะเกิดนะครับ เป็น ชุมชนบ้านท้ายวัดนะครับ ครับวันนี้ก็เราจะมาฟังความรู้นะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวเราจะมาฟังความรู้ของพี่วิทยากรนะครับ ว่าเขาจะมาให้ความรู้อะไรนะครับ ผม เดี๋ยวเราไปรอดูกัน
สามถ้าคุณจะเล่าไวๆเลยนะไปเร็วๆถ้าหนูไม่เข้าใจอะไรก็ถาม เมื่อ สิบสาม ตุลาสามสี่ได้คัดเลือกให้เป็นผู้ใหญ่บ้าน
นิคมไฮเทคบางปะอิน สารนครเยอะมาก ก็เลยเปลี่ยนเป็นอาชีพรับจ้าง
คือตอนนี้นะครับฝนมันก็ตกอะแล้วก็เราก็แต่ว่าเราก็ต้องเที่ยวต่อไปอะเพราะว่ามันมันเป็นเส้นทางที่เขามาคับไว้แล้วแต่ว่า สภาพ บรรยากาศและธรรมชาติมันก็
ไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่
ไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ไม่มีผลกระทบอะไรกับเราหรอกเพราะว่าเรามันพวกหัวแข็งอยู่แล้วครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ เราก็กำลังจะไปที่ฐานแรกเลย ฐานสมุนไพรอายุวัฒนะไม่รู้ใช่หรือเปล่านะเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเพราะว่าตอนนี้ฝนมันตกมาก แล้วก็ แล้วก็ไม่รู้จะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องโปรแกรมทัวร์หรือเปล่าครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกันก่อน ตื่นเต้นตื่นเต้น จริง ครับก็นี่เรามาอยู่ที่แรกของเราวันนี้ก็เป็นฐานทำหมี่กรอบเราเรามาเข้าตามกันมาเลย ก็คุณผู้ชมก็จะเห็นว่าตรงนี้นะครับก็จะเป็นบ้านไม้นะครับไทยไม่ใช่บ้านไม้สิมันก็เป็นบ้านทรงโบราณนะครับแต่ประยุกต์ในสมัยใหม่แล้วก็ยังยึดวิถีชุมชนแบบเก่าอยู่ก็ค่อนข้างที่จะคลาสสิกครับ ฐานแรกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เน้นแบบว่าเป็นทรงคลาสสิกเป็นสี กลมกลืนกับไม้ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันทีละนิด ครับ แล้วก็เราก็จะมาอยู่ที่ ที่สถานที่ทำหมี่กรอบโบราณนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องปรุงกันก่อนเลยว่ามีอะไรบ้าง มาดูกัน ก็จะเป็นหอมเจียวใช่ไหม ใช่แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นน้ำมันบัวครับ ก็สกัดมาจากบัว นะครับ แล้วก็จะเป็นหัวหอมเพิ่มความหอมของรสชาติหมี่กรอบครับ แล้วก็จะเป็นน้ำตาลแดงนะครับ เพื่อความเข้มข้นครับ แล้วก็จะเป็นน้ำตาลทรายนะครับ อ๋อนี่เชื่อมใช่ไหมพริกเชื่อม
พริกเชื่อมความรู้ใหม่
เฮ้ยไม่เคยเห็นพริกเชื่อมไง
อ่ะ
นี่ก็มะขามเปียก อันนี้ก็เป็นซอสแดง
อ่าแล้วที่เขาใส่อยู่คืออะไรครับ
เนี่ยเขากำลังทำเขากำลังทำอยู่เนี่ยใกล้จะเสร็จแล้ว
นี่คือ
อันนี้คือแผ่นเกี๊ยวกรอบ เพิ่มความเพิ่ม texture ของหมี่แล้วตรงนั้นน่ะตอนแรกก็จะเป็นหมี่ธรรมดานั่นแหละแต่เพราะว่ามันเอาไปลงน้ำมันไง
มันก็เลยกรอบ
มันจะฟู มันจะฟู และเห็นหม้อนั้นปะนั่นน่ะคือหม้อที่เขาอะรวมเครื่องปรุงไปหมดแล้ว มันก็จะรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆ
เป็นน้ำหมัก
ไอไอหมี่กรอบเนี่ยก็อย่างที่เห็นนะมันจะเป็นรสชาติเปรี้ยวและหวาน กลมกลืนกัน
มันเดี๋ยวเราคายเนี่ยมันก็จะหลวมไม่ก็จะคายมันก็จะไม่ใส่มันจะไม่นั่น
มันจะมันจะใสขึ้น มันโดนความร้อนมันก็
ใช่มันก็ไม่หนักมันก็ไม่หนักไง
ละลาย เพราะว่านี่มันที่มันเหนียวเพราะมันเย็นอยู่
ใช่ใช่มันจะเหลืองตอนที่เราเคี่ยว
ตาลเยอะเว้ยเพราะว่าร้อนนิดร้อนหน่อยก็คือไหม้แล้วมันต้องไฟแบบพอดี เออ
ฮะ
ไม่เดี่ยง
ผัดไฟแรงไม่ได้ไฟแรงแล้วมันไหม้
เข้ามาใต้วิดีโอกูอีกแล้วมึง
กินเล่น
ผมนึกว่าเป็นอาหารหลักแล้ว
บางคนคนแก่เมื่อก่อนเขากินกับข้าว
อ๋อ
กินใส่แกงเขียวหวานอะไรประมาณนี้อ่ะกินกับแกงเผ็ด
สองช้อนนะครับแบบนี้นะครับ
จ้ะใส่เลยนั่นแหละ เขามีกล่องนึงค่ะ ชิมอ่ะก็ชิมนั่นแหละ
ได้ครับ
ใช่
เฮ้ยไม่เยอะครับเนี่ย
ไม่เยอะไม่เป็นไร
ถามว่าหนักไหมไม่หนักนะเพราะว่าเส้นเส้นหมี่มันไม่ได้มีน้ำหนักมากขนาดนั้นเลย
ตักเลย อ่าใช่แตะให้ถึงก้นกระทะ
ครับ
เออนั่นแหละแล้วก็ส่งขึ้นมาแค่นี้นั่นแหละ จับแตะให้ถึงพื้นเลยถึงก้นกระทะ จ๋า สามห้าสามห่อร้อยจ้ะ
ก็ฐานต่อไปนะครับก็เป็นฐานที่ทำเกี่ยวกับขนมต้มครับก็จะมีเป็นขนมต้มคลุกมะพร้าวครับแล้วก็ข้างในจะเป็นไส้หวานๆเค็มๆดูได้
นี่ทำไมต้องสองถาดแต่ถาดเดียวได้ไหมล่ะ ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ก็ตัว ตัวแป้งของขนมครับก็จะค่อนข้างนุ่มนะครับแล้วก็ไส้นะครับก็จะหวานๆเค็มๆรสชาติกลมกล่อมเลยนะครับเดี๋ยว
มันจะไม่ทัน นี่ไงย่า มันยาว
หน้าตาก็ค่อนข้างน่ารับประทานเลยนะฮะ เดี๋ยวนี่นี่จะเป็นวัตถุดิบนะครับ นี่นะครับก็เป็นขนมต้มครับก็สีค่อนข้างจะชัดเจนสวยงามครับแล้วก็มะพร้าว ค่อนข้างหอมนะครับเพราะว่านี่เป็นมะพร้าวสดนะครับที่เขาเพิ่งขูดออกมานะครับก็จะมีกลิ่นกะทินะครับเดี๋ยวเรามาดูมามามาซูมดูใกล้ๆกัน ก็นี่นะครับข้างในนะครับก็จะเป็นไส้ครับ แป้งก็หนานุ่มครับแล้วข้างนี้เป็นไส้นะครับรสชาติก็เค็มๆหวานๆนะครับมันจะมีพวกกากมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยครับอยู่ข้างใน
เห็นว่ามีถั่ว
ถั่วใช่ใช่ใช่มีถั่วด้วยนี่นี่
ถั่วเหลืองด้วยนะ
เห็นไหม
อืม
เออ เนี่ยครับก็
โอเค
ถามว่า นุ่มกำลังดีนะครับเวลากินก็ค่อนข้างที่จะแบบได้ได้รสชาติของแบบความนุ่มความหวานความเค็ม ครับก็กลิ่นไอของขนมไทยก็จะประมาณนี้นะครับก็จะเป็นหวานๆเค็มๆนะครับ
อ่ะไหนลองชิมหน่อย
ลองชิมก่อนนะ อืม อืมเซอร์เซอร์ไพรส์มากเลยก็คือว่าเขาจะรมควันเทียนด้วย
รสชาติเป็นไงบ้าง
อืม
อืม
มีกลิ่นควันเทียนด้วยแล้วก็มี รสชาติแบบ เป็นน้ำตาลน้ำตาลแล้วก็เค็มๆ ก็ได้อยู่อร่อยอร่อยมาก ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูไข่เค็มกันต่อ ถ้าต่อมานะครับก็จะเป็นฐานการทำไข่เค็มนะครับเราก็จะมีไข่เป็ดนะครับพร้อมแล้วเราก็จะมีดินสอพองครับแล้วก็จะมีพวกกลิ่นสมุนไพรนะครับเพื่อช่วยในเรื่องกลิ่นความหอมไข่เค็ม คนนั่นแหละ และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่สถานที่ที่ทำไข่เค็มนะครับนะครับ นี่ก็จะเป็นไข่ไข่เป็นไข่เป็ดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบการทำไข่เค็มกันเลย อ่า นี่ก็จะเป็นใบเตยครับ เพิ่มความหอมครับ เป็นดินสอพองนะครับสำหรับการห่อครับ และนี่ก็เป็น เกลือครับ และตรงนี้นะครับ ฉลอมครับ ครับ ก็การทำนะครับง่ายๆนะครับ ก็เอาสามส่วนเนี้ย มาผสมกันนะครับ เพื่อเพื่อที่จะเอามาห่อไข่นะครับ โดยการที่ว่าใช้ไอ้นี้นะครับ เป็นเป็นตัวในการรวมส่วนผสมทั้งหมดเข้าด้วยกันนะครับ จากนั้นนะครับ เอามาห่อไข่ ห่อเสร็จปุ๊บแล้วก็จะมาไว้ที่ฉลอมนี้ครับ ครับ
เกลือแล้วก็ใบเตย ดินสอพองหมดหมดเลยนะคะ ที่เราให้ไว้ ส่วนเกลือก็หมด ส่วนใบเตยอ่ะให้เทเข้าไปรวมอ่ะแค่ครึ่งเดียว ส่วนอีกครึ่งหนึ่งเก็บไว้ก่อน เราจะเค้าสามสิ่งนี้ให้เข้ากันก่อนแล้ว เดี๋ยวพี่จะเอาตะเอาน้ำไปตามหยอดให้ แล้วเวลาคลุกก็คือคลุกแบบให้แข็งๆเหมือนเราปั้นลูกกระสุนนะคะ เสร็จแล้วเราจะนำไปห่อไข่เค็มให้หนาประมาณหนึ่งมิล หนาประมาณหนึ่งมิลนะ ถ้าโต๊ะใครเราจะพิสูจน์ได้ว่าโต๊ะใครอุปกรณ์หรือวัสดุไม่พอแสดงว่าหนาเกินหนึ่งมิลนะคะ แล้วพอปั้นเสร็จแล้วให้เราเอามาคลุกใบเตยอีกทีหนึ่งนะเข้าใจไหมเรามาคลุกใบเตยอีกทีหนึ่งแล้วก็ซีลด้วยพลาสติก แล้วทุกคนจะได้ไข่คนละสองฟองใส่ชะลอมนำกลับบ้านค่ะห้าวันนำไปทำไข่ดาวได้สิบสองวันถึงสิบห้าวันจะนำไปต้มได้ค่ะ โอเคเข้าใจมาพร้อมกันแล้วนะ ลงมือทำได้เลยค่ะเกลือทั้งหมดค่ะ ที่เราบอกอัตราสัดส่วนก็คือดินสอพองหนึ่งกิโล เกลือ ห้าร้อยใช่จ้ะอันนี้ครึ่งหนึ่งนะ
อัตราส่วนจะ
ดินสอพองหนึ่งกิโลอัตราส่วนนะคะ เกลือห้าร้อยห้าร้อยกรัม เตยสามมันไม่ได้ไม่ได้ส่วนนะคะ
สวย เฮ้ยถ้าไทยรูปเอาเอา
ลองเพชรในผ้าหมีเนี่ยแต่ลองเพชร
ร้านจานว่าตะโกนมา ตะโกนอาจารย์ แต่ก็มาแล้ว
ยาวเที่ยวตะโกน
อ่ะแล้วก็ที่นี่นะครับก็คือวัดพญาญาตินะครับ แล้วก็เราจะมาสักการะหลวงพ่อดำนะครับ ที่ขึ้นชื่อของที่นี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปสักการะกันก่อนเลยเพื่อ รับสิริมงคลเข้ามาในชีวิตนะครับ ครับแล้วก็ สำหรับ เมื่อกี้นะครับ เราก็ได้ไปรับประทานอาหารกันมา ก็แต่เสียดายครับ เพราะว่าผมไม่ได้ถ่ายเก็บไว้ เพราะ ว่าค่อนข้างที่จะชุลมุนเลยอีกอย่างหนึ่งก็แบบ อย่างว่าแล้วครับก็จำนวนนักศึกษาที่เราไปทัวร์ด้วยกันเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ ครับ แล้วก็เลยแบบชุลมุนนิดนึงเราก็ไม่ได้ถ่ายใช่ไหม แต่ว่าเนี่ยเราก็เก็บเราก็เก็บรายละเอียด จากที่นี่กันเลยก็แล้วกันตากล้องพอจำได้ไหมว่ามันมีกับข้าวอะไรบ้างเมื่อกี้
ถ้าจำได้ก็คือผัดผักกับหมู แล้วก็แกงหน่อไม้กับไก่
อือฮึ
แล้วก็มีไข่เจียวแล้วก็กุนเชียง
ค่อนข้างพอใจไหมตากล้อง
โคตรอร่อยอิ่มมากมื้อนี้
แต่เราก็ไปลักมะม่วงหาวมะนาวโหมา ผมเห็นที่นี่มัน
อันนี้เป็นตัวอย่างไม่ดีนะ อยากกินเฉยๆแต่ไม่ได้ไม่ได้เด็ดมาเยอะครับก็คือ
ไม่เขาไม่ได้ว่าอะไรหรอกเพราะว่ามันเป็น
เออ
พวกผลไม้ข้างทางอยู่แล้วก็ใครๆก็เด็ดกินได้ปกตินั่นแหละ อืมนี่นี่เรามาถึงแล้วโบสถ์ ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ถึงหน้าโบสถ์ที่มีหลวงพ่อดำประดิษฐานอยู่ด้านในครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเดินชมภายในโบสถ์กันดีกว่า ไปไปกันเลย ครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ เป็นยังไงกันบ้างครับสถานที่ท่องเที่ยวที่ผมไปกันมาก็ค่อนข้างที่จะ น่าตื่นเต้นกันเลยทีเดียวใช่ไหมก็ผมก็ขออนุญาตจบในช่วงของ Snack Go เพียงเท่านี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาสู่โหมดปกติก็คือ ช่อง Snack Show ไป